หืม อืม โอ้ย ได้หลานอีกแล้วเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ นอนไปเก็บมาจากในป่านั่นน่ะ ไปคลอดที่ไหนมาอีกเนาะกู <laughs> เลี้ยงหลานอีกแล้วเนี่ย โอ้ยสงสารเว้ย เดี๋ยวไม่ได้เอาเข้าในบ้านหรอกแต่จะเอาไปไว้ตรงห้องเก็บของอีก ช่วยชีวิตเขาก่อนสงสารกลัวนกยักษ์เอาไป เพราะว่างวดที่แล้วน่ะสองเดือนที่แล้วน่ะมัน อันนี้คือแมวจรนะพี่น้อง แต่ว่ามาอยู่กับฉันเป็นสองปีแล้วแทบจะไม่จรแล้วล่ะเขาอยู่กับเราแต่ว่าในบ้านเราเราเลี้ยงเยอะแล้วเราไม่สามารถเอาเข้าไปได้เด้อพี่น้องมันหลายกลุ่มหลายตอน เออเพราะฉะนั้นเราก็จะเลี้ยงนอกบ้านเนาะให้ที่อยู่อาศัยแล้วก็ให้อาหาร จ้าลูกจ๋า อืม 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 หลอกแม่เขาให้ให้เราจับลูกเขาแล้วก็เอาข้าวป้อนแม่เขาไง ไม่งั้นกลัวเขาเขาเคยข่วนฉันแล้วนี่จนฉันได้ต้องไปสักลายทับมือฉันเลยมันเป็นรอยแผลเป็นเลยนะ เพราะเขาจับไม่ได้พี่น้องฉันจะเขาเขาเป็นแมวป่านะเนาะ เขาเป็นแมวป่าแมวไอ้นี่เราไม่กล้า เรากลัว เรากลัวเขาทำร้ายเราอีกนะ เพราะว่าแมวพวกนี้แมวตัวนี้เขาไม่ได้รับการฉีดยาอะไรทั้งสิ้นนะเนาะ ฉันก็ได้ ล้างแผลล้างอะไรแล้วแต่ว่ามันก็น่ากลัวอยู่ คันที่จะพาเขาไปทำหมันมันก็ทำไม่ได้เหมือนบ้านเราเน่ะเนาะ อืมมันต้องลงทะเบียนโน่นนี่นั่นน่ะนะพี่น้องปัญหามันเยอะนะนะ อืมอันนั้นแหละลูกเธอจ้ะ อืมลูกเธอ ฉันช่วยลูกเธอไว้เนี่ยนะ ไม่ได้ตูดเขาเป็นอะไรนะโอ้ตูดเป็นแผลแล้วเนี่ย อืมเขาไม่มีหางด้วยนะตัวนี้โอ้เนี่ยแหละเดี๋ยวเดี๋ยวจะไป เอามารักษาเนี่ย ไปหาหมอไหมลูกไปหาหมอไหมตัวส้มน้อย อืม ให้มามีดูให้ให้มามีดูให้ลูกมา อะไรอยู่ตรงนั้นให้มามีดูก่อนให้มามีดูก่อน จะเอาตูดไปล้างให้เขา ล้างแผลไหมลูกอ่ะโอ้ยน่าสงสารจัง อืม เพราะว่าอยู่ในป่าน่ะแล้วเราไปเก็บมาน่ะ ไม่รู้ฝนทั้งพายุอะไรน่ะเนาะ เฮ้ยพี่น้องเวทนาน่ะนะเวทนาเวทนามันก็ต้องได้จับ <coughs> มันก็ต้องได้เอามาเลี้ยงนั่นแหละ จ้าจ้าลูกจ้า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  หืม ไม่กินแหม่มไหมลูกเอาเอาหม่ำไหมอันนี้มันยังกินไม่ได้นะเนี่ยเอาลูก เอาลูก อ่ะแม่มานมให้หนูหน่อยแม่เอาลูก จ้าจ้าลูกจ้า ลืมตาตั้งแต่เมื่อไหร่เลยเนี่ยตอนก่อนที่เราจะกลับไทยนะ เขายังไม่คลอดนะ แล้วทีนี้ไม่รู้ไปแอบคลอดที่ไหนเราก็ไปเจอในป่านั่นน่ะ อืม เอาละ อืม อืม ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องนะเดี๋ยวแม่ช่วยนะ ไม่ต้องร้องนะคะ เดี๋ยวจะพาไปอยู่ในที่สะอาดสะอาดมานี่มาลูกอ่ะ อันนี้เลยอันนี้มามา มามามาอันเนี้ย มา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  มามาอันเนี้ย เอา จ้าจ้าลูกจ้า เอา ให้เดินเล่นออกกำลังกายก่อนออกกำลังขาก่อนได้ให้มามีดูตัวอื่นก่อนดิ ตัวนี้น่ารักไหม อืม โอ้ได้แมวมาแมวโพงมาตะใส่นอเนี่ยฮะ ลูกแมวเหมาแมวโพงมาจากไหนนอเนี่ยลูกไอ้ทำนั่นนี่ แม่เขาเป็นหางกุดนะแต่ว่ารอบแรกนะหางกุดทั้งหมดเลยเออหางกุดสามแต่รอบนี้นะเป็นหางกุด หางกุดเอ้ยหางกุดตัวเดียวนอกนั้นมีหางหมดเลย อืม อืม เดี๋ยวจะพาไปอยู่ที่ใหม่ลูกโน่นไปทำแม่ทำที่นอนให้แล้วเดี๋ยวแม่พาไปอยู่ตรงนั้นนะคะ น่าเวทนาเนาะพี่น้องเอ้ย เราเห็นเราจะหลับหูหลับตาไม่ช่วยยังไงล่ะเนาะพี่น้องเนาะเราก็ต้องช่วยเข้าไป อืม อืม สารดูสินะ อืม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  อืม อืมเอานมให้ลูกไปลูกไปเอามามัมให้ลูกนะ เอามามัมให้ลูกนะอืม ฉันช่วยเธอลูกฉันช่วยลูกเธอนะไม่ต้องกลัวนะ จ้าฉันช่วยลูกเธอนะ อืมเอามาเลี้ยงช่วยลูกเอามาเลี้ยงช่วยอืม นี่เอามาเลี้ยงช่วยนะนี่นี่อันนี้มา มามา นี่นี่มาอันนี้ นี่ลูกก็หิวนมนะเดี๋ยวไปชงนมมาให้ ชงนมมาให้แม่มันนั่นแหละ <coughs> จะได้ซึมซึม นมกระป๋องน่ะเราติดบ้านเราอยู่แล้วไงเอามาชงมาสงสาร เวทนาเขา เดี๋ยวช่วยเลี้ยงนะเดี๋ยวช่วยเลี้ยงนะลูกนะ อืม อืม ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวแม่เลี้ยงช่วย รอบแรกแล้วแม่ก็เลย <laughs> ออกมาหาตา ออกมาหาตาอาหารเอาลูกอ่ะ นี่อัน นี่ตอนนี้ทำไมน่าสงสารจะไปจับอาบน้ำยังไงเนาะ เนี่ยณตอนนี้นะแม่แม่แม่เขาเรามีอาหารเขาให้เราอยู่ใกล้เขาแต่เรื่องสภาพถ้าเกิดว่า เอาเอาเอาลูกเขาไปนอนตรงโน้นใช่ไหมแล้วทีนี้เราจะมาจับลูกเขาอีกทีนะไม่ได้นะ เขาจะ กัดเราน่ะ ขนาดเราเลี้ยงทุกวันมาสองปีแล้วเราเขาก็จะทำร้ายเรานะพี่น้อง เพราะเขาป้องกันตัวเองเขาน่ะเนาะ เราก็เข้าใจเขาเราก็ไม่โกรธเขาหรอก ไม่ให้กินเลย อ่า เดี๋ยวนี้ มาไม่เอาให้บ้าง มามา อืม แล้วกินให้หมดน่ะนะ จ้าลูกจ้า ไปอาบน้ำไหมลูกไม่เอาอาบน้ำนะลูกเนาะ โอ้คนเก่ง